หนุ่มดังเครียดอาจจะต้องติดคุกอีกรอบ เป๊ก สัณณ์ชัยลั่นพี่ต้องช่วยเรื่องนี้ หลายคนคงทราบเรื่องราวของเก่งลายพรางที่เจ้าตัวนั้นมีคดีที่ยังไม่จบ จับตามองมีเข้าเรือนจำอีกครั้งหรือไม่ ล่าสุดหนุ่มเก่งเป็นแขกรับเชิญในรายการคนละเป๊ก EP 8 ดำเนินรายการโดยเป๊ก สัณณ์ชัย ที่มีบางช่วงบางตอนหนุ่มเป๊กเผยว่าเก่งรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีคดีที่ยังไม่จบ แล้วเราคิดว่าอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นอีกสักรอบนึงเป็นครั้งสุดท้าย เตรียมการยังไงหรือมีความรู้สึกอะไรหรือว่าคิดอะไรบ้างไหม เก่งบอกว่าตอนนี้วางแผนไว้หมดแล้วพี่ก็พยายามทำธุรกิจแล้วก็พยายามหาคนมาแทน เวลาไลฟ์สดเราก็พยายามบอกทุกคนที่มาติดตามเรา ทุกคนที่ให้กำลังใจ ทุกคนที่รอคอยว่าเราจะขายอะไร แล้วก็เข้ามาสนับสนุนแล้วก็เข้ามาซื้อ ถามว่าเครียดไหมมันก็เครียดนะพี่ เป็นไปไม่ได้ที่คนเราเข้าไปติดคุกแล้วเห็นเป็นเรื่องสนุก สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือแม่จะอยู่ยังไง พ่อจะอยู่ยังไง ลูกใครจะส่งเสียต่อ มันต้องวางแผนทุกอย่าง ตอนนี้มีระยะเวลาเหลือประมาณ 5 เดือน เราจะต้องทำยังไงกับชีวิตต่อ เป๊กบอกต่อว่าอาจจะไม่ชัดเจนว่าโดนอย่างนั้นหรือเปล่า อาจจะไม่โดนก็ได้ หรืออาจจะต้องโดนก็ได้ นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เก่งได้วางแผนว่าเก่งจะทำธุรกิจในระหว่างที่เก่งไม่อยู่ เพื่อที่จะได้ดูแลครอบครัวใช่ไหม เดี๋ยวพี่ต้องช่วยสนับสนุนนะ เพราะเก่งเป็นแนวเดียวกันคือเรื่องอาหาร พี่รู้อย่างหนึ่งว่าเก่งทำแน่คือน้ำจิ้มทะเล รายการคนละเป๊กเนี่ยอาจจะเป็นรายการส่งท้ายให้เก่งเข้าไปกับบ้านเก่า นั่นคือที่ที่เคยอยู่เป็นประจำ ที่ที่เขาเคยอยู่ในเวลาแป๊บเดียว เพราะว่ากรรมที่เก่งเคย อันนี้พูดในพุทธนะ กรรมที่เก่งเคยสร้างไว้อะมันหมดไปแล้ว มันเหลืออยู่แค่นิดเดียวก็ต้องยอมรับผิดไปน้อง เก่งได้วางแผนอย่างที่เล่าให้พี่ฟัง พี่ก็แฮปปี้แล้วก็ชื่นใจนะ ที่เก่งคิดอะไรอะไรไว้ได้ขนาดนี้เพื่อดูแลครอบครัวแม่หรือลูกอะไรก็ตาม ทั้งนี้ชาวเน็ตก็ต่างพากันชื่นชมหนุ่มเป๊กจำนวนมาก